โอเคนะครับ วันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่ง โดยในวันนี้นั้นผมจะมาทำการบอกตำแหน่งของผู้ประลอง ในพื้นที่ของเมืองนัสลาน ซึ่งก็คือความสำเร็จผู้ประลองชุดที่ หนึ่ง ซึ่งในคลิปนี้นั้นผมจะมาบอกตำแหน่ง และแนวทางการต่อสู้กับศัตรูแต่ละตัวมีเงื่อนไขอย่างไรบ้าง โดยส่วนนี้ผมบอกก่อนไว้เลยว่าถ้าใครสู้ศัตรูไม่ไหว ผมนั้นขอแนะนำให้ลองลดระดับโลกลงก่อนเผื่อว่าชีวิตจะง่ายขึ้นเพราะมอนจะเวลไม่เยอะ ซึ่งถ้าหากใครพร้อมลุยแล้วก็ก็มาลุยกันเลย โดยในจุดแรกนั้นให้เรามาตรงบริเวณตรงนี้เลย ตรงบริเวณที่ผมวงเอาไว้ใน map อะนะ โดยเมื่อเรามาถึงแล้วในส่วนนี้เราจะเจอกับหิน obsidian ให้เรานั้นกดสัมผัสมันเพื่อเข้าไป เพื่อมาท้าทายกับ monster ด้านใน โดย monster ตัวนี้นั้นเราจะต้องใช้ตัวธาตุน้ำแข็ง ในการแช่แข็งฟองน้ำที่มันสร้างออกมาทำให้ฟองน้ำที่มันสร้างออกมานั้นกลายเป็นน้ำแข็ง แล้วก็ชาร์จตีน้ำแข็งก้อนนั้นให้โดนศัตรู
おとなしくしやがれ。
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ มา ไอ้แตกแล้ว
これ。
ลุยต่อ
お前。剣女盤石。
เอ้ย
盤石も
แต่ท่านี้คือเกินไปเกินไปท่าเนี้ย
ซึ่งบอสตัวนี้นั้นก็จะมีท่านี้แหละ ที่ตัวของมันนั้นจะแรงเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องรีบทำลายโล่มันให้แตกโดยไว อันนี้ผมเหลือไว้อีกนิดนึงอะนะ สภาพมันก็เลยเป็นอย่างที่เห็น
ไป
風邪ひくなよ。
ไป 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 ไป
ซึ่งเมื่อกี้ก็คือเทคนิคการสู้บอสตัวนี้ ก็คือทำลายโล่เกาะน้ำมันให้ไว ซึ่งถ้าหากเราใช้น้ำแข็งปกติบอกเลยว่ามันละลายช้ามาก ซึ่งก็ต้องทำแบบเมื่อกี้อะนะ โดยจุดต่อไปที่เราจะไปนั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลย ซึ่งเมื่อมาถึงแล้วเราก็จะเจอกับเสา obsidian อีกเช่นเดิม โดยในส่วนนี้นั้นจะเป็น monster ที่กะเอาเราถึงตายเช่นเดิม โดยมันจะชาร์จโจมตีเราโดยใช้ damage ที่โคตรจะแรง ซึ่งถ้าหากยังไม่เชื่อก็ลองดูได้ตามคลิปเลย จงหลีเลือด ห้าหมื่น แถมยังมีเกราะอีก ไม่รอดครับผม โดยส่วนนี้นั้นวิธีการขัดขวางไม่ให้มันชาร์จโจมตีก็มีง่ายๆ ก็คือการทำให้มันกระเด็น ซึ่งที่ง่ายสุดก็คือปฏิกิริยา overload หรือถ้าใครอยากจะ advance กว่านั้นก็คือพุ่งโจมตีลงจากอากาศ เอาเป็นว่า overload ง่ายกว่า ตามภาพเลยเราจะเห็นว่ามันไม่ได้มีโอกาสออกตีเลย กระเด็นไกลและสูงอีก แถมตกมายังมี damage ซึ่งก็มีข้อระวังให้ดีก็คือตอนระหว่างมันชาร์จ ถ้าหากเราไม่ทำ overload เพียงพอ ตัวของมันนั้นก็ยังจะชาร์จโจมตีเราได้อยู่อีก ซึ่งทีมนี้ของผมพอนะ โดยต่อไปให้เรามาตรงบริเวณน้ำตกตรงบริเวณนี้ ซึ่งเมื่อมาถึงแล้วก็สามารถเดินตามคนเล่นไปได้เลย
มาซึ่งเมื่อมาถึงแล้วเราต้องโดดลงมาตรงนี้ เข้าไปยังถ้ำตรงบริเวณนี้ครับผม เข้าไปถ้ำบริเวณนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะเจอกับไอ้คนพวกนี้ อืมโอเค ปล่อยมันไป เพราะเราจะเข้าไปด้านใน อือกึกกึกกึกโอเค มาถึงนี้แล้วเราก็แปลงร่าง แปลงร่างเสร็จแล้วก็ มุดดินไป งับงับเอื้อร้อนร้อนร้อนขึ้นขึ้น อ่าโอเค ความจริงมันไม่ต้องมุดดินมาก็ได้นะมันมีตัวนี้ให้อีกตัวหนึ่ง ปึ๊บอ่า แต่ไม่เป็นไรเราอยาก เราอยากไปอย่างนี้แล้วก็มุดไปทางทางซ้ายนี้ มุดลาวาไป มุดไปมุดไป มุดไปลงมานิดนึงเข้ามาตรงนี้ แล้วเราก็เข้าตรงนี้ไปเราจะเจอกับ obsidian เราเจอกล่องก่อนเออ <laughs> จู่ๆก็สัมผัส obsidian จะเก็บของ
โดยการต่อสู้ในส่วนนี้นั้น เรานั้นไม่ต้องใช้ทีมที่เก่งกาจอะไรมากมาย เพียงแค่เรามี step และจังหวะในหัวใจ กดป้องกันท่าที่มันโจมตีมาให้ถูกจังหวะ เพื่อเป็นการเก็บเกจ skill Q ของเรา และเมื่อเรากดใช้เมื่อเกจ skill เต็ม การโจมตีปกติของเรานั้นจะโคตรแรง และเมื่อเรา skill หมดแล้วเราก็ปัดป้องไปต่อเรื่อยๆเพื่อเป็นการเก็บเกจ เกจเต็มอีกครั้งก็หวดมันอีกครั้งทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบอะนะ ส่วนในจุดต่อไปนั้นให้เรามาตรงบริเวณนี้เลย ตรงบริเวณยอดเขาตรงบริเวณกลาง map ตรงนี้ ซึ่งเมื่อมาถึงแล้วเราก็จะเจอกับหิน obsidian อีกเช่นเดิม โดยในครั้งนี้เมื่อเรากดท้าทาย เรานั้นก็จะเจอกับศัตรูที่สามารถห้อยโหนสลิงได้ ซึ่งลักษณะการห้อยของศัตรูจะประมาณนี้เลย เรานั้นจะไม่สามารถตีมันได้ตรงๆ เราจะต้องทำลายตัวเกาะของศัตรูก่อน ศัตรูถึงจะลงมาให้เราหวด ในส่วนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะต้องสู้อย่างไร อาจจะต้องใช้ซัวสื่อเวทหรือตัวธนู ใครมีวิธีการไหนก็บอกกันด้วยนะ ส่วนตัวของผมนั้นใช้ทีมวางบอร์ดก็คือทีมนี้เลย
อ่า
剣女万
ปึ๊บกลางโล่ก่อนเลย ปึ๊บอ่า ปึ๊บอ่า เอาเลยเต็มที่เลยอยากหนีไปไหนหนีไปเลย เดี๋ยวบอทมันก็จะ ตีเองครับผม เรียกทีมปล่อยบอทอ่า ปึ๊บ ลงมาสิอ่าตกมาแล้ว ปั๊บ อ่าบอกแล้วเราจะไม่ปานีแล้วเพราะเราเคยปานีมาแล้วครับ มันไม่ปานีเราเลยครับ
ซึ่งพูดอย่างนี้คนเล่นคือเก็บกดมากคือลองมาหลายทีมแล้วก็แพ้ก็เลยต้องมาใช้ทีมนี้นะ โดยจุดต่อไปนั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยในแผนที่ผมวงไว้ ซึ่งก็ทำตามคนเล่นอีกเช่นเดิม
ซึ่งเมื่อเรามาถึงตรงบริเวณพื้นดินตอนแรกมันจะมีอ่าเจ้าโซเลียนอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง ซึ่งเราตรงนี้มันจะยังไม่เปิดนะตรงนี้ยังไม่เปิดเราจะต้องทำการแก้กลไกตรงบริเวณนี้เอาน้องอ่ะไปชน หินทั้งหมดห้าอัน แล้วมันก็จะเปิดอันนี้ให้แล้วด้านในก็จะมีหิน obsidian ที่เรา เอาไว้ท้าทายในการต่อสู้นี่
โดยการต่อสู้ในส่วนนี้นั้น จะเป็นการท้าทายที่ให้เรานั้นหลบหลีกศัตรูโดยศัตรูนั้นจะโจมตีเราโคตรแรง แต่ในระหว่างที่ศัตรูโจมตีนั้นจะมีแสงแวบขึ้นมา ซึ่งเราจะต้องหลบระหว่างแสงแวบนั้น แล้วก็โจมตีกลับไปอย่างรวดเร็ว เรานั้นจะสามารถทำ damage กับศัตรูได้แรง
ปึ๊บอ่าแล้วก็ยิงอ่าโอเค เน้นตัวตีไกลผมเน้นตัวตีไกล ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ๋อ ต้อง
急がなくてもいいのよ。
อ๋อต้องอยู่ใกล้ๆด้วยเอาตัวไหนอ่ะตัวนี้แล้วกัน เลือดก็ไม่เยอะ ปึ๊บแล้วก็สวนกลับหนึ่งที อ่า ปึ๊บปึ๊บอ่า โอเคต้องหลบดีๆครับผม ปึ๊บอ่าโอเค อันนี้ก็ ลุมประชาธรรมมันได้เลย อันนี้ <laughs> หลบเร็วไป ปึ๊บ ปึ๊บอ่า ปึ๊บอ่าเรียบร้อย เคาน์เตอร์ ไม่ยากตัวนี้ไม่ยาก
โดยจุดต่อไปนั้นให้เรามาตรงบริเวณนี้เลย โดยในตำแหน่งนี้นั้นหินออบซิเดียนจะไม่ได้โผล่มา เรานั้นจะต้องทำตามเงื่อนไขบางอย่างก่อน
อ่าซึ่งเมื่อมาแล้วเราจะต้องทุบหินตรงนี้ก่อนเราที่ไปดูมานะเออทุบหินตรงนี้ ให้มันแตกก่อน ปึ๊บ อ่ะมันจะมีอันนี้ขึ้นมา ปึ๊บอ่าเสร็จแล้วให้เราตรวจสอบ อ่าผมก็จะมุดต่อไป ตรวจสอบมุดต่อไป มึบมึบมึบ มับมับมับพอมาตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะต้องหาอีกสามอันเอ้ยไม่ใช่ดิสองอัน ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะอยู่ฝั่งนี้ ก็คืออันนี้ ปึ๊บ ไปทุบหิน ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ อ่า อ่า เอาให้มันแตกไป อือ มีโผล่ไหมไม่มีฮะ
ในส่วนนี้นั้นเราจะต้องประทับร่างซูเรียน เพื่อมาดึงสลักหินตรงบริเวณนี้อะนะ
ปึ๊บอ่า น่าจะอยู่ตรงนู้น ตุ้ม นี่อะไร อ่านี่โอเคเอาซูเลียนมาจับตรงนี้ เสร็จแล้วก็ มันก็จะ เข้าสู่แท่นมั้งอ่า ต่อไปฝั่งนู้นตัวที่สามเราจะต้องไปด้านบนนู้น ปึ๊บโดดปึ๊บอ่าโอเค อ่าเสร็จแล้วก็ ตั้งตะขอเกี่ยว โอเค ออกไปไม่ได้ทีนะ กดตะขอเกี่ยวโอเค เราจะต้องเอาตะขอเกี่ยวจากตรงเนี้ย ออกไป ติดตรง ตรงนี้มะอ่าเสร็จแล้วก็ใช้ตัวซูเลียน ดึงตะขอเกี่ยว ออกมาอ่าโอเค ตัวนี้ก็จะออกมาได้ มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ปึ๊บ ว้าว
เพียงเท่านี้นั้นหินออบซิเดียนสุดท้ายก็จะปรากฏขึ้นพร้อมกับกล่อง Luxurious Chest อีกด้วยโดยการท้าทายในส่วนนี้นั้นเราจะต้องต่อสู้กับ monster ที่มีพลังแบ่งแยกมิติก็คือในส่วนแรกเราจะต้องต่อสู้มันปกติธรรมดาธรรมดาซึ่งพอเราสู้กับมันไปสักระยะหนึ่งมันจะ warp เราไปยังมิติอีกมิติหนึ่งซึ่งเรานั้นจะต้องจัดการลูกสมุนของมันที่ออกมาเพื่อเปิดประตูกลับไปยังมิติเดิมซึ่งในส่วนนี้เราจะต้องคอยระวังพิษรอบๆตัวของ monster ก็เพราะว่ามันแรงมากแถมยังทะลุโล่ด้วยโดยเมื่อเราจัดการกับ monster ยิ่งเยอะขึ้นเราก็จะยิ่งติดพิษซึ่งประตูรอยแยกระหว่างมิติก็จะเปิดออกเราจะต้องรีบหนีออกมาไม่งั้นติดพิษตายอยู่ในมิตินี้แน่นอนและพอกลับมาก็จัดการกับบอสต่อก็จะเป็นอันเซต
覚えた。
โดยจุดต่อไปนั้นเรามาตีมอนที่ไม่เกี่ยวข้องกับหินออบซิเดียนกันบ้างดีกว่าซึ่งในส่วนนี้มันก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยก็คือฟ้าตัวสามตัวที่โคตรถึงและโคตรแรงซึ่งก็แรงขนาดที่ผมต้องขอยอมแพ้นะ
โอ้โหท่านพ่อ อ่าอ่าอ่ายอมแพ้ครับผมขอยอมแพ้
โดยเทคนิคการต่อสู้ในส่วนนี้นั้นเราจะต้องรวบมอนให้มาอยู่ด้วยกันและใช้ปฏิกิริยากระจายให้โล่มันระเบิดกันเองซึ่งในส่วนนี้เราก็วิ่งเข้าหาตัวไฟและตัวอื่นมันก็จะรวมกันมาตามเองซึ่งเมื่อมันมาอยู่ใกล้ๆทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนั้นก็ใช้ปฏิกิริยาการกระจายในการทำลายโล่ของพวกมันซึ่งกันและกันเองเพียงเท่านี้นั้นเราก็หวดมันได้สบายใจแล้ว
全力攻撃だ。燃えろ。
โดยจุดต่อไปนั้นให้เรามาตรงบริเวณนี้ในแผนที่ที่ผมวงเอาไว้ซึ่งเมื่อมาถึงแล้วให้เราทำการเตรียมตัวละครธาตุไฟมาระเบิดหินคริสตัลไฟฟ้าตรงบริเวณนี้ให้หมด ซึ่งเมื่อตัวเราระเบิดหมดเรียบร้อยแล้วนั้นก็จะมี monster ปรากฏออกมาซึ่งก็เป็นเต่าไฟฟ้าตัวใหญ่ซึ่งการต่อสู้ในส่วนนี้ก็ไม่ยากเลยเพียงแค่ต้องระวังเกจของมันที่กำลังจะเต็มเพราะว่ามันจะโจมตีโคตรแรงเลยซึ่งเราทำได้แค่วิ่งหนีนะโดน damage ไปโล่จงหลีของเอาไม่อยู่ ซึ่งพอมันปั่นเสร็จแล้วเราก็ตีมันเหมือนเดิมจนมันตายนะ
โดย monster ตัวต่อไปจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลย ที่เราจะต้องมาตีจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยครับผม รู้ได้ไงอ่ะเพราะมันมีไอ้ตัวนี้แป๊บแป๊บ ขอขอโทษทีโทษทีโทษทีเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมามาฉันกลับมาแล้วบอกเลย ฉันกลับมาแล้วอ่าก็ไม่ขนามือแต่แค่เลือดอย่างเยอะและตีแรงฉันกล้าพูดนะว่าไม่ขนามือเนี่ย
公演は中止に。
เออโอเคก็ไม่เห็นยากนี่
โดยจุดต่อไปนั้นให้เรามาตรงบริเวณดันเจี้ยนตรงบริเวณนี้
ซึ่งเมื่อมาถึงแล้วมันก็จะมีอ่าพวกอะไรสักอย่างที่เป็นศัตรูเราอยู่ตรงนี้เราจัดการไปเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีกุญแจอยู่ตรงนี้อันนึงอันนี้กบไม่ใช่กุญแจอันนี้อันนึงแล้วอยู่ตรงกล่องนี้อันนึง อ่า
珍しいもの。
ให้กุญแจมา
わらわにも見せてみるといい。
อันนี้อ่า มันจะอยู่ตรงเชือกนี้นะอยู่ตรงเชือกนี้ ซึ่งเอามาเปิดตรงนี้ ดูจากสภาพแล้วผมเคยเห็นในกลุ่มรู้สึกว่าเราจะต้องสู้กับไอ้ตัวที่โหดมากเพราะฉะนั้นแล้ว ทีมไหนดีทีมนี้เลยแล้วกันทีมปาร์ตี้ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมปาร์ตี้หน้าดำเดี๋ยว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 มาเดี๋ยวมาอ๋อได้ไปสู้กับออบซิเดียนสักที่มามากลับมาใหม่กลับมาใหม่โอเคมา ดูซิตามไอ้ตัวนี้ไปใช่ไหม อ่าแล้วก็จะเจอกับลานบอส อยู่ไหนจ๊ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเดี๋ยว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  โอ้โห โอ้โห วิธีการต่อสู้ก็เราก็จะต้องทำลายเงาด้วยนะ ไม่งั้นมันตีเราแรงแน่นอนนะผม ปึ๊บ อุ้ย อย่าลืมทำลายเงาครับผมถ้าขี้เกียจหาตัวมันก็เน้น skill ที่เป็นอาเขาเรียกว่าอะไรนะเอาฟิตมาอะไรเงี้ยฟิตยาเอ แล้วก็เน้นเป็นพวกนั้นเอา
ก็จะเป็นการจบไปสำหรับการทำความสำเร็จผู้ประลองชุดที่หนึ่งในขั้นแรกใช่ผมผมพูดแล้วครับว่าขั้นแรกเพราะมันยังจะเหลืออีกขั้นซึ่งเป็นขั้นระดับที่ยากกว่านี้มากและในส่วนนี้นั้นผมก็ยังทำไม่ได้หน้ามืดหน้าเทากันมาเยอะแล้วซึ่งความสำเร็จทั้งหมดในคลิปนี้นั้นเป็นเพียงแค่ความสำเร็จในการจัดการมันมันยังจะมีความสำเร็จที่จะต้องมีเงื่อนไขอีกยกตัวอย่างอย่างเช่นง่ายๆเลยเอาที่ง่ายที่สุดก็คือไม่โดนมันโจมตีอันนี้คือง่ายสุดนะถ้าตีไปเวยากเลยก็คือจำไอ้ฟาตุยสามตัวได้ไหมเราต้องจัดการมันพร้อมกันทั้งสามตัวภายในเวลาสิบวิหลังจากที่พวกมันตัวแรกนั้นตายลงไปอืมบอกเลยว่าไหวชิวมั้งมีคำว่ามั้งเติมท้ายด้วยเอาเป็นว่าในคลิปนี้นั้นผมมาบอกสถานที่ที่ทำภารกิจส่วนเนื้อหาภารกิจต่อๆไปนั้นใครอยากจะท้าทายผมจะทิ้งเนื้อหาไว้ให้ใครอยากลองทำก็ลองไปทำดูนะบอกแหล่งให้แล้วเหลือใครจะทำไหมนั่นอีกเรื่องนึงซึ่งในแปลไทยส่วนนี้ผมเอามาจากเว็บ Genshin Honey Hunter นะลองไปหาข้อมูลดูได้หรือไม่ก็ลองดูวิกิของ Genshin แต่น่าจะเป็นภาษาอังกฤษนะสู้ๆนะครับทุกคนสำหรับการทำ quest และสุดท้ายในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อๆไปเป็นเรื่องอะไรต้องรอติดตามดูสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนละบ๊ายบายจ้า